นางเอกซุปตาช่อง3คนนี้ไม่ได้ไปงานหมากคิมล่าสุดโพสต์ถึงสุดซึ้ง ขึ้นแท่นบ่าวสาวเข้าพิธีแต่งงานกันแล้วที่แรกสำหรับหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ที่เข้าพิธีวิวาห์ครั้งแรกที่อิตาลีและครั้งที่สองจะจัดที่ไทย โดยมีเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายไปร่วมงานด้วยบรรยากาศเต็มไปด้วยความโรแมนติก หวานชื่นเต็มโซเชียลเลยล่ะค่ะล่าสุดทางด้านนางเอกสาวชื่อดังอย่างแต้วณฐพรก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรม @แทแววนาตาปอนเผยภาพหวานของหมากคิมพร้อมแคปชั่นระบุว่า Congratulations may you hold each other's hand as tight today and forever เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาร์คคิมที wedding ยินดีด้วยขอให้จับมือกันไว้แน่นๆในวันนี้และตลอดไป ทางทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มหมากและสาวคิมด้วยนะคะ